ปิดโหวตอย่างเป็นทางการสำหรับงาน วี เอ็ม เอ ตั้งแต่ช่วงตีห้าเข้าวันที่ เจ็ด กันยายน หกเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะแม่เรียกได้ว่าทุกคนเก่งมากๆนะคะและก็ภาคภูมิใจสุดๆเลยโอ้โหแอดมินบ้านเบดน้องลิซ่าก็คือมีการเชียร์ไฮรอส่งอีเมลให้แม่ๆนะตั้งแต่ช่วงกลางวันเลยแหละเมื่อวานนะคะจนถึงตีสี่ตีห้านะก็ยังคงอยู่ค่ะซึ่งการประกาศผลเขาจะมีพร้อมกับที่น้องลิซ่าจะไปขึ้น stage นั่นเองนะที่งานเลยค่ะเพื่อนๆตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกเจ็ด นะคะเมกาหรือว่า สิบสอง กันยายนตามเวลาไทยค่ะแม่มารอลุ้นกันค่ะว่าน้องลิซ่าของเราจะได้รางวัลนี้หรือไม่นะคะซึ่งน้องลิซ่าเข้าชิงสี่สาขาก็ต้องมารอประกาศอีกทีค่ะว่าสาขาที่เขามีกรรมการพิจารณานอกเหนือจาก Best K-pop ที่เป็นการโหวตเนี่ยน้องลิซ่าจะติดหรือเปล่าโอ๊ยตื่นเต้นเลยค่ะแม่เรียกได้ว่าทุกคนเก่งมากๆนะคะและก็เป็นแรงผลักดันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆต่อมาค่ะมาพูดถึงเรื่องทั่วไปนะคะของน้องลิซ่าล่าสุดค่ะทุกคน merch ROCKSTAR ของบอสลิซ่าในเว็บไซต์ตอนนี้มีการ restock กลับเข้ามาอีกครั้งค่ะใครที่อยากจะตามนะจ๊ะก็สามารถไปได้เลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าบางสินค้าไม่ได้กลับมาเนาะคือในหน้าเว็บไซต์ตอนนี้ค่ะจะมีก็คือเป็นซีดีซิงเกิลเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกเสื้อ hood นะคะที่เพิ่มเข้ามาและก็เสื้อยืดบางตัวเท่านั้นค่ะแม่ใครที่อยากจะได้ก็ไปจัดเลยนะคะและก็ใกล้เข้ามาแล้วล่ะค่ะสำหรับเทศกาล Global Citizen ล่าสุดนะคะ Global Citizen เนี่ยเขามาขิงสร้อยข้อมือมิตรภาพนั่นเองนะที่จะให้เพื่อนๆนี่ค่ะได้เป็นของที่ระลึกสำหรับใครที่จะไปเข้าร่วมชมคอนเสิร์ตตอนที่น้องลิซ่าขึ้นทำการแสดงนั่นเอง ยี่สิบแปด กันยายนโอ้ยดูสิใครที่ได้ของน้องลิซ่านะคะก็จะมีทั้งลิซ่า X โรซาเลีย New Woman นะคะเนี่ยแล้วก็จะมีเกี่ยวข้องที่เป็นชื่อน้องลิซ่าน่าจะหลายคำอยู่แหละน่ารักมากเลยใครที่ได้ไปนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะซึ่งวันนี้ก็มาอัปเดตยอดวิวเพลง New Woman กันสักหน่อยนะคะประจำวันที่ เจ็ด กันยายน หกเจ็ด เวลา แปดโมงเช้าไทยเท่านั้นนะคะแอดอัปเดตตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ครั้งหลังจากปล่อยออกมา สิบหก สิงหาคมเป็นเพลงมาแรงอันดับที่ เก้า มียอดกดไลค์ สองจุดเจ็ด ล้านวันนี้ก็มารอลุ้นค่ะว่าน้องลิซ่าของเราจะมีการปล่อยคอนเทนต์อะไรออกมาอีกหรือเปล่าคะหรือว่ากำลังเตรียมตัวอย่างหนักสำหรับงาน วี เอ็ม เอ ที่น้องลิซ่าจะขึ้น perform ด้วยตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆมาเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่ากันครั้งนี้นะคะได้ไม่ได้รางวัลแต่ว่าน้องลิซ่าก็คงภาคภูมิใจเพราะว่าแม่ๆนั้นร่วมใจกันโหวตหนักมากเรามารอลุ้นกันเลยค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เป็นความเคลื่อนไหวทั่วไปค่ะแม่ๆ
But if I lay down and I play dead and I